สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ให้ดูสิ่งประดิษฐ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ ก็ ไม่ได้ทำรถ4ล้อนะตอนนี้ก็เริ่มขาดงบประมาณนิดหน่อยก็เลย ระหว่างว่างๆก็เลยมาหาอะไรทำเล่นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราไปทำอะไรกันนะครับ นี่นะครับก็อาจจะรกๆหน่อยๆนะครับ ก็เนี่ยจะเป็น ผมจะทำสกูตเตอร์นะครับผม ติด เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ นะผมก็ เป็นเครื่องที่เพิ่งซ่อมมา ก็ นี่นะสภาพก็เครื่องขนาด 49 ซีซีนะครับผมก็ประมาณนี้ ล้อเป็นล้อใหม่นะครับก็สั่งมา เพราะว่าจะทำเล่นนะครับระหว่างรอรถ4ล้อนะครับผม นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวว่าจะตัดเหล็กนะครับผมก็ตอนนี้เอาเครื่องตัดอะไรมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู แบบนะครับผมที่ผมวาดไว้คร่าวๆกับโปรแกรม SketchUp นะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นสกู๊ตเตอร์ประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ระบบเลี้ยวก็ไม่รู้ว่าก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงประมาณไหนนะครับผม